กลุ่มอื่นที่มองว่าเห็นออฟโรดวิ่งขึ้นเขาวิ่งเข้าป่าวิ่งไปทำลายมันไม่ใช่นะออฟโรดนี่ เราเข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่ ทางเข้าแต่ละเส้นทางมันเป็นเส้นทางที่ยากลำบากรถส่วนอื่นมันเข้าไม่ได้นอกจากเดินถ้าเดินก็ต้องใช้เวลา3 วันถึง7 วันถึงจะถึงที่หมายฮะเราก็เลยมีการรวมตัวของกลุ่มออฟโรดเข้ามา ประสานขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ประสานว่าทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ขาดเหลืออะไรเราก็หากลุ่มรวมกันบริจาคมาช่วยกันดำเนินการทำให้ครับ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าทางคลองน้ำมันคอนบุรีเนี่ย มันก็ยังขาดแคลนเรื่องที่พักอาศัยของเจ้าหน้าที่เวลาเดินตรวจป่าที่ว่าพวกลักลอบตัดไม้เนี่ยเขาก็ยามพาหาผูกเปนอนซึ่งมาเข้ามาดูแล้วก็มองเห็นเรื่องความเดือดร้อนลำบากเพราะบางทีทั้งยุงทั้งไข้มาลาเรียทั้งสัตว์ป่า ยิ่งเวลามีลมพายุฝนเข้ามาเนี่ยเจ้าหน้าที่จะอยู่ลำบากมาก เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจำ จุดสกัดให้เขาเวลาเขาเดินเข้ามาในป่าลึก เป็นกลับมามีที่พักสักคืนหนึ่งสองคืนแล้วก็เดินต่ออย่างเงี้ยเป็นกึ่งกลาง ระหว่าง จุดทางเข้าทางออกของป่า ขนอุปกรณ์ในการสร้างที่พักสร้างห้องน้ำอุปกรณ์เกลือในการทำโป่งเข้ามาเดินทางเข้ามาถึงเมื่อวานนี้ครับแล้วก็เริ่มสตาร์ทกันก็ประมาณสักบ่าย 3 โมง การที่เราเป็นจิตอาสานะหนึ่งเราต้องมีใจรักในสิ่งที่เราทำ คือเราทำแล้วไม่มีใครเดือดร้อนเราทำแล้วมีความสุขในการกระทำแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็มีความสุขทุกคนก็มาด้วยใจมาด้วยความตั้งใจมาด้วยความ หวังดีมาด้วยความรู้สึกดีๆกับธรรมชาติ